ประจำเดือนสีแบบนี้เสี่ยงซีสต์เสี่ยงเนื้องอกโดยไม่รู้ตัว ใช่แล้วค่ะ แค่ดูจากสีประจำเดือนนะคะ ก็สามารถรู้ได้แล้วว่าตอนนี้ร่างกายของคุณกำลังส่งสัญญาณอะไร เพราะว่าในทางแพทย์จีนประจำเดือนเนี่ยมันเหมือนกระจกที่ส่องสะท้อนสุขภาพของผู้หญิงทั้งระบบ ถ้ามีสีแดงสดปริมาณพอดีพอดีนะคะ หมายถึงว่าร่างกายมีความสมบูรณ์สมดุล การไหลเวียนเลือดดี แต่ถ้าหากว่ามีปริมาณออกมามากเกินไปนะคะ หมายถึงว่ามีความร้อนสะสมอยู่ในร่างกายสูง ปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงการเป็นเลือดจางได้ในอนาคตค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีสีแดงมีลิ่มเลือดนะคะ หมายความว่าการไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดี มีเลือดคั่งอยู่ภายใน โดยมากนะคะ มักจะมีอาการปวดท้องในช่วงรอบเดือนมา ซึ่งกลุ่มพวกนี้นะคะ มีความเสี่ยงต่อการเกิดซีสต์เกิดเนื้องอกมากที่สุดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงอ่อนหรือว่าแดงจางๆนะคะ หมายถึงว่าเลือดน้อยเลือดพร่อง ซึ่งกลุ่มพวกนี้นะคะ มักจะมาพร้อมอาการอ่อนเพลียมึนศีรษะง่าย แล้วก็ผิวแห้งไม่ค่อยสดใสนั่นเอง เพราะสีของประจำเดือนคือภาพสะท้อนของระบบภายใน คือเสียงเตือนจากร่างกายถ้าหากว่าเริ่มผิดปกติไปนะคะ หมายความว่าข้างในมีปัญหาแน่นอน แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะคะ ไม่ว่าจะมีสีแบบไหนก็ตาม ถ้าหากว่าเราปรับแก้ได้อย่างตรงจุด ร่างกายก็จะกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงดังเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ละคนฟังแล้วของเราเนี่ยมันมีสีแปลกๆ เหมือนที่หมอเล่าให้ฟังกันบ้างไหมคะ ลองพิมพ์สีของประจำเดือนที่เรารู้สึกว่าแปลกๆ ไม่ปกติไว้ในคอมเมนต์ แล้วเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่าสีแบบนี้เราจะต้องทำยังไง ต้องกินอะไร แก้ตรงไหน เพื่อให้ร่างกายกลับมาสมดุลแข็งแรงดังเดิมในตอนถัดๆไปค่ะ